ยังกาแฟเนี่ยเปิดออกก่อน
มีอะไรกินครับคุณป้าครับวันนี้
วันนี้มีทอดกระดูกหมูจ้า
เบย
น่
นะ
น่ากินมากเลยมาแล้ว
ทอดกระดูกหมู ข้าวเหนียวฮ้อนๆ
แยกออกค่ะ
เอ้ย
เมื่อวานเอานี้มาอีก3 แพ็ค
อะไรครับ
ก็เลยแกะขายเลยนะพี่
อะไร
ลูกค้าเอาเบื่อ
หมูยอเหรอครับ
โอ้
โอ้ย
เอาไปประทุมพนะ
มันน่า
เขาซื้อแผงหนึ่งไปยำกินเขาบอกว่ามันแสบ
ขายหมูยอรวยแล้วมั้งครับ
มันแสบไหล
อันนี้ดีกว่าครับแล้วก็
เอาดกหมูใช่ไหมคะ
ครับข้าวเหนียวเนาะ
จ้าได้ค่ะ
อืม
ได้สีดอนนี้ค่ะ
เล
อันนี้คืออ่อมค่ะอ่อมไก่ค่ะแซ่บนัวค่ะ
ย เลย แซ่บนัวด้วย
เป็นละเป็นละแซ่บมาก
เลย
วัน5 บาทจ้า
อันนี้น้ำพริกอะไรครับเนี่ย
น้ำพริกตาแดง
เล
ตาแดงเหรอ
ย
แมนน้ำพริกตาแดงกับแมงดา
โอ้ยจัดแมงดาสักอันดี
มาจากอันคุณเด
มาจากไหนครับ
มาจากอีหยังมา
เลย
อันนาตลาดนี่ไหม
โอ้นึกว่ามาไกลไม่พูดไป นึกว่าคงจะไกลอ่ะนึกไม่ออกเลย
เอ้ยไอเราก็คิดว่า
มาไกลอยู่นะจากหน้าตลาดเนี่ย
ไอเราก็คิดว่ามาจากจังหวัดอะไรวะเราคิดอยู่
เออที่ไหนได้
มันแซบอยู่เนี่ยนะบี
มาจากหน้าตลาด
มันแซบอยู่ 15 บาท
ครับ เอาแมงดาหนึ่งอัน
ไม่แพงเลยนะ
ถูก เอ้า
ไม่แพงนะ5 บาทอะ
เพิ่นอยู่ใส่มาอยู่
อื
เรามาจากพุ่นเดี๋ยวเพิ่นไปซื้อทีอยู่พุ่นเพิ่นเอามาทุกเที่ยว
ม อืม
ในประเทศนั่นเพิ่นทำแซ่บเพิ่นเอามาน่ะ
อืม
น้ำพริกอีหยัง
อืม แมงดาเบาต้องดมดูก่อน
อันนี้แมงดาหรือเปล่าเนี่ย
อ้าวจมูกไม่ได้กินเลยเว้ย
จมูกอะ คิดว่าแมงดา
อันนี้ตาแดง
ตาแดงบอก
ต้องมันน่าจะเขียนไว้เนาะ
คือมันไม่เขียนไว้ให้แหม
เออ
มันป้าทัย นี่
เลย
เนี่ยดูสิมันอร่อยแย่งกันมื้อเช้านี่
อืมอันนี้แมงดา
มาจากอะไรไม่ใช่ระยอง
เจ้าเรือยองอีกแล้วน่า
อืมอันนี้แมงดา
เออ
เอาข้าวเหนียวเหรอ
ปี
ข้าวเหนียวดีกว่า
เอาข้าวเหนียว กินง่ายดี
จะคู่กัน
แห้นแห้น อันนี้ก็เอาใช่ไหมคะ
อืม
อ่าใช่
30 40 50 60แล้ว60 70 75
เบอร์
75 บาทเหรอ
เอาอะไรใส่อีก
อะไรกัน
75ต้องเพิ่มอีก15 บาท
อะไรล่ะ
เอาอะไรใส่อีก
แม่ค้านี่ใส่ไม่ดี
นี่ไง น่องหนึ่ง
75
เบื่อดิกับไก่อ่ะ
เออไก่พอแล้วใช่ไหม
75
เอาแหนมไหม
อืมอะไรเนาะ ไก่ก็ไก่เลยดูแล้วนะ นี่ไง
เอาไก่
ไก่ก็คงจะเป็นไก่
เออของมึงเป็นไก่ละ
อืม
เอานี่เอานี่
ไม่อยากเลยก็เอาไก่นะ
ไก่เถอะ
ครับ
75 80ให้มันเป็น90
อืม
เดี๋ยวจัดให้
โอ้
นี่
ยอืม
ให้ไปโลด
มันไม่มีขนมปังเลยเนาะถ้ามีขนมอย่างเมื่อวานก็
90
เอาขนมแล้ว
เออวันนี้เขางดทำไปเขาหยุดแหม
เอ้ย
เฮ้ยมึงก็ทำไมหยุดเนาะ
เออ
แต่มีเค้กอยู่
อืม
ก็เลยไม่ได้เอามาเอาทอนคืน
อืมขอบคุณครับ
ไป
แตงโมโคตรแดงเลยเมื่อวานเนี้ย
แดงไหม
แดงแจ๋เลย โอ้โห สุดยอดเลย
นี่ก็จะหมดแล้วไง
อืม
มันถูกหรอ
อืม